สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดทรายแก้วสัตหีบนะคะ พามาดูความสวยงามกันค่ะ ทะเลสวยทรายขาวมากเลยนะคะ ที่นี่ชาวต่างชาติจะเยอะนะคะทุกคน เพราะว่าทรายขาวมากแล้วก็ทะเลสวยมากค่ะ สวยงามไหมคะ ทรายขาวมาก สวยงามมากเลยค่ะ ทะเลเป็นสีแบบฟ้าครามเลยนะคะ เขียวเขียวฟ้าฟ้าสวยงาม ที่นี่ส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติมานะคะ คนไทยเสียค่าเข้าผู้ใหญ่ 50 บาท เด็ก 10 บาทเนาะ อยู่ในค่ายทหารเหมือนกันนะคะ หาดทรายแก้วสัตหีบ สวยงามมากเลยค่ะ มาฟังเสียงคลื่นกัน น้ำใสมากนะคะทุกคน ดูทราย ทรายขาวมากค่ะ เคยมาครั้งหนึ่งแล้วก็รู้สึกประทับใจเนาะ มาตอนน้องแป้งหอมประมาณ2 ขวบ พาน้องแป้งหอมมาเล่นทะเลที่นี่ มีโอกาสได้มาอีกครั้งหนึ่งก็เลยพาป้ากับน้าของน้องแป้งหอมมาด้วย ที่นี่ก็จะมีเรือคายักให้พายด้วยนะคะ ช่วงนี้แดดร้อนอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยง ดูพ่อหนุ่มน้อยทำอะไร เดี๋ยวเราจะเดินไปดูใกล้ๆกันนะ สวยงามไหมคะทุกคน น้องแป้งหอมก็จะเล่นที่นี่แหละวันนี้ น้องแป้งหอมรอเปลี่ยนชุดอยู่เนาะ พามาสัมผัส น้ำเย็นมากเลยค่ะ น่าเล่นมากๆเลย โอ้คลื่นแรงมาก แต่ว่าน้ำลึกดีนะคะ น้ำใสน้ำลึกแล้วก็เป็นคลื่นเบาๆเนาะ สวยงามมาก ทะเลไทยไม่แพ้ทะเลที่ใดในโลกจริงนะคะทุกคน ถ้าไปทางใต้ยิ่งสวยเนาะ แต่ที่สัตหีบนี่ก็สวยเหมือนกัน น้องฟีน่าทำอะไรคะ น้องฟีน่ากำลังเล่นทรายค่ะ แม่สนุกไหมคะน้องฟีน่า ฟีน่า <laughs> เป็นจังไดนออาการ น้องฟีน่า นั่งเล่นทรายอยู่ มาดูน้องแป้งหอมเล่นน้ำทะเลค่ะ
มีอะไรบอกไหม
ไม่มี <laughs> มีอะไรบอกไหม <laughs> เห็นแม่มาดูนึกว่าแม่จะมาทำอะไร น้องแป้งหอมเล่นอยู่กับพ่อนะคะ น้ำสวยน้ำใส น้ำเย็นชื่นใจ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน อยากให้มาสัมผัสอากาศแบบนี้ด้วยจัง